สวัสดีค่ะ โค้ชสิตามาแล้ว ตอนนี้นะคอนเทนต์นี้โค้ชอยากให้คุณแบ่งปันนะ ให้เพื่อนๆเราหลายๆคนนะคะ อย่างอย่างที่โค้ชบอกนะ ยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้นะคะ แล้วโค้ชเชื่อว่าบางคนนะคะ พอได้ฝึกการเรียนรู้จากโค้ชมา ยี่สิบเอ็ด วัน คุณอาจจะมีความสงสัยในบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งวันนี้โค้ชจะมาบอกคุณค่ะว่าวิถีของความสงสัยบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะทำให้คุณสำเร็จช้านะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุณจง ฟังคอนเทนต์ที่โค้ชจะบอกต่อไปนี้นะ แล้วเอาไปฝึกฝนนะคะ เพราะโค้ชก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่าง ราวกับดีดนิ้วค่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กฎจักรวาลนะคะ เพราะว่าจักรวาลเขาเนี่ยเป็นสุดที่รักของโค้ชนี่เอง <laughs> วันนี้นะคะสามสงสัยสามสงสัยนะ ที่ทำให้คุณห่างไกลความสำเร็จนะคะทำไมโค้ชต้องพูดคำนี้แน่นอนนะ เพราะว่าสิ่งที่โค้ชจะบอกคุณเนี่ย บางสิ่งบางอย่างเนี่ย พูดยังไงดี บางคนบอกว่าพี่หนูทำทุกอย่างเลยนะโค้ชหนูทำตามโค้ชทุกอย่างเลยนะแต่ทำไมมันมันไม่ได้อ่ะโอ๊ยทำไมไม่ได้สักทีอ่ะเพราะอะไรอ่ะหนูก็ทำหมดเลยนะโค้ชบอกอะไรให้หนูทำหนูทำหมดทำทุกอย่างทำทุกสิ่ง everything เลยทำไมหนูถึงไม่ได้เออทำไมหนูถึงไม่ได้นะคะวันนี้นะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยทำเต็มที่แล้วนะคะทำเต็มที่แล้วทำทุกอย่างที่โค้ชบอกแล้วทำทุกอย่างที่โค้ชให้ทำแล้ววันนี้นะคะ คุณฟังโค้ชให้ดีนะคะคุณลองถามตัวเองนะคะระหว่างศูนย์ถึงสิบ ศูนย์ถึงสิบ สิ่งที่คุณทำนะคะในสิ่งที่โค้ชบอกคุณคุณให้ตัวเองนะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ สิ่งที่คุณทำตามที่โค้ชแนะนำศูนย์ถึงสิบคุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่โดยวัดจากหัวใจของคุณคุณทำมันด้วยหัวใจที่มีความสุขคุณทำด้วยหัวใจที่มันอิ่มเต็มคุณทำด้วยความที่อยากทำจริงๆแบบสุดจิตสุดใจเชื่อโค้ชแบบสุดจิตสุดใจไหมอ่ะให้คะแนนตัวเองมาซิว่าคุณเนี่ยศูนย์ถึงสิบคุณให้กี่เปอร์เซ็นต์คุณให้กี่คะแนนเออสิบในที่นี้นะถ้าคุณนะคะทำตามโค้ชนะคะ แบบที่โค้ชบอกคุณด้วยหัวใจของคุณอิ่มเต็มมีความสุขกับทุกวันออเดอร์ปรากฏการณ์สิ่งต่างๆมันต้องมีการ เปลี่ยนแปลงกับคุณ wonderful มากๆนะคะ amazing มากๆนะคะแล้วคุณจะต้อง surprise เออ surprise เกือบทุกๆวัน แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ผลลัพธ์นั้นนะคะคุณอาจจะยังไม่อิ่มเต็มหรือเปล่าหรือคุณจะอาจจะมีสามสงสัยที่โค้ชกำลังจะบอกคุณก็ได้นะคะวันนี้นะคะไม่มีอะไรเกินความเรียนรู้นะเกินการฝึกฝนและการเรียนรู้วันนี้นะเราเกิดมาปุ๊บเราไม่ได้พูดกอไก่เป็น เราเกิดมาปุ๊บเราไม่สามารถจับช้อนได้เลย เออแต่เมื่อวันเวลาผ่านไปพ่อแม่เราก็สอนเราอาจับนะลูกเลอะบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้คุณจับช้อนเป็นแบบมืออาชีพค่ะนั่นแปลว่าคุณต้องฝึกฝนค่ะคุณอ่าเข้าใจไหมคะที่รักวันนี้นะคะสามสงสัยที่ห่างไกลความสำเร็จอย่างแน่นอนเลยคุณจะไม่เฉียดเข้าใกล้ความสำเร็จเลยต่อให้คุณเรียนรู้อะไรมามากมายนะคะแต่ถ้าคุณยังมีความที่เป็นสามสงสัยเนี้ย มันช้าตัวเองเออโอเคไหมคุณต้องรู้เท่าทันตัวเองค่ะคุณเนี่ยมีดีกรีความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าเรารู้เท่าทันตัวเองนะคะถ้าใครที่ประเมินตัวเองแล้วรู้ว่าเราเนี่ย missing part อะไรขาดตกบกพร่องตรงไหนแล้วเราเติมส่วนนั้นเข้าไป นิดเดียวค่ะคุณสำเร็จล้านเปอร์เซ็นต์ไอ้สามสงสัยที่ทำให้คนเนี่ยประสบความสำเร็จช้านะคะอย่างที่โค้ชบอกคุณเลยนะคะว่าวันนี้นะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้เท่าทันตัวเราว่าไอ้สิ่งที่เราฟังฟังมาคนเรียนเยอะมากค่ะหลายครูหลายอาจารย์มักงงไปหมดจับต้นชนปลายไม่รู้ไม่ถูกไม่รู้จะเชื่อใครดีวันนี้สิ่งที่คุณควรเชื่อค่ะเชื่อหัวใจคุณค่ะว่าคุณสนิทนะสนิทใจ เอมอิ่มเอมใจ ตื้นตันใจที่จะเชื่อ ใครและคุณเชื่อใครแล้วนะคะผลลัพธ์คุณเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็วสปื๊ดสปาร์ตราวกับติดเทอร์โบนะคะโค้ชเป็นคนหนึ่งนะคะที่เรียนรู้ตลอดเวลานะคะเรียนรู้อัปเกรดตัวเองตลอดเวลารวมถึงความสวยด้วย <laughs> เออฉะนั้นเนี่ยโค้ชก็เลยมีวันนี้นะคะสามสงสัยที่ทำให้คุณห่างไกลความสำเร็จนะคะข้อหนึ่งเลยค่ะคือคุณมักจะสงสัยในตัวเองค่ะ สงสัยในตัวเองค่ะว่าเฮ้ย ทำ ถูกหรือเปล่าวะ ใช่หรือเปล่าวะ ยังไงดีวะหรือว่าเรายังไม่เต็มที่วะ เอ้ย action ก็ ว่าทำเต็มที่แล้วนะ เขียนเขาให้ทำ dream board ก็ทำแล้วนะเออหรือกูทำอะไรผิดวะกำลังมองหาข้อผิดพลาดตัวเองค่ะด้วยอารมณ์และความรู้สึกค่ะเต็มที่เลยนะคะหาจุดบกพร่องคุณว่าคนที่มันหาจุดผิดพลาดอ่ะคุณว่าเวลาเขามองหาเนี่ยเขามองหาด้วยใจละรื่นไหมคะ ฉันผิดพลาดอะไร เป็นไปไม่ได้ค่ะคุณกำลังมองหานะกำลังมองหาคุณกำลังไปถ่างอ่ะ คุณกำลังไปถ่างปัญหาถ้าโค้ชบอกว่าเนี่ยคุณดูก้นแก้วนะ สมมุติว่าอันเนี้ย คือสิ่งสวยงามไอ้ตัว อ่าแกนของอันนี้ละกันแกนของกุหลาบมันคือปัญหา คุณกำลังไปมองหาปัญหาที่มันมีอยู่เล็กนิดเดียวมันมีอยู่เล็กนิดเดียวซึ่งถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าโค้ชที่คุณเชื่อ ถูกต้องดีเยี่ยมนะคะสิ่งที่คุณเชื่อจักรวาลคุณเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างคุณมั่นใจว่ามันถูกแล้วนะจงอย่าลังเลสงสัยตัวคุณเองนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปล่อยคลื่นสัญญาณนะคะแห่งความสงสัยปล่อยคลื่นสัญญาณแห่งความเอ๊ะปล่อยคลื่นสัญญาณแห่งความหงุดหงิดว่าทำไมไม่ได้สักทีงานก็เร่งลูกก็พูดมากหนวกหูหมาก็เห่าแมวก็ร้องโอ๊ยตายแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะ คุณกำลังปล่อยคลื่น คลื่นที่มัน กระชากค่ะ คุณกำลังจะไปบอกจักรวาลว่าอย่าเพิ่งส่งมายังไม่พร้อมเครียด หาจุดบกพร่องอยู่เนี่ยหาไม่เจอ สิ่งที่โค้ชทำคืออะไรรู้ไหมคะสิ่งที่โค้ชทำคือเชื่อมันซะเลยค่ะแล้วก็รู้สึกกับมันไปเลยค่ะแล้วก็คิดว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วฉันยอดเยี่ยมฉันสุดยอดฉันทำดีได้สุดยอดแล้วเธอเติบโตและร่ำรวยขึ้นทุกวันเธอรู้ตัวหรือเปล่าเนี่ยเธอมั่งมีขึ้นทุกวันแล้วนะเธอรู้ไหมน้ำหอมของเธอจะดังไปไกลทั่วโลกแล้วนะเธอรู้หรือเปล่าเพจเนี้ยผู้คนเขาจะเปลี่ยนชีวิตเป็นล้านๆคนจากเพจของเธอนี่แหละค่ะคือสิ่งที่โค้ชทำโค้ชไม่เคยสงสัยในตัวเองไม่เคยสงสัยในพลังของตัวเองไม่เคยสงสัยเลยสักนิดเดียวไม่มีค่ะโอเคไหมยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะเหมือนที่โค้ชให้คุณแชร์ไงเมื่อคุณแชร์ข้อความดีๆอย่างนี้ไปนะแน่นอนคุณจะได้รับเรื่องราวดีๆมามากมายแต่คุณไม่ต้องสงสัยว่ามันจะมาเมื่อไหร่คุณไม่ต้องสงสัยว่าสิ่งที่คุณทำมันเป็นความดีทำไมคุณทำดีไม่ได้ดีเมื่อไหร่ที่คุณพูดคำนี้จอบอค่ะจบ คุณคงไม่ได้อะไรค่ะ cancel นะยกเลิกทุกอย่างที่คุณปรารถนาค่ะเพราะคุณมีความ สงสัยโอเคไหม ข้อสองค่ะคือคุณ ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ทำให้ห่างไกลความสำเร็จเนี่ยมักจะมีข้อสงสัยกับอะไรรู้ป่ะสภาวะแวดล้อมรอบข้างเฮ้ยเพราะหมามันเห่าแน่เลยกูแม่งเครียดเลยเครียดแล้วเนี่ยดูดิเชื่อมต่อกับจักรวาลไม่ได้เลย คล้ายๆโทษอะค่ะ เฮ้ยดูดิเพื่อนคนนี้แม่งมาโพสต์เนี้ยเผลอไปอ่านว่ะ เผลอไปอ่านไม่มีเผลอค่ะคุณตั้งใจอ่าน Facebook เขาถ้าเขาโพสต์ลบคุณเผลอไปอ่านไม่พอคุณไปคอมเมนต์นี่ค่ะเออแล้วพอคุณได้สติขึ้นมาคุณไปโทษเขาค่ะว่า เพราะคนนั้นน่ะดูซิแม่งไม่น่าเลยลุงนี้ลบเพื่อนแม่งก็ดีละ คุณกำลังพูดถึงอดีตค่ะ คุณกำลังพูดถึงอดีตค่ะสิ่งที่คุณต้องทำนะคะคุณแค่ดึงสติค่ะแล้วคุณเริ่มใส่ข้อมูลดีๆเฮ้ยฉันรับข้อมูลดีๆเว้ยฉันคือคนโปรดของจักรวาลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉันฉันจะมีจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉันเสมอตลอดเวลาด้วยเออมันต้องเป็นแบบนั้นนะแต่คนส่วนใหญ่มักจะโทษนู่นโทษนี่โทษโทษทุกคนค่ะยกเว้นตัวเรา <laughs> หรือหนักเลยทั้งโทษตัวเราและโทษรอบข้างนะสงสัยในทุกสิ่งรอบข้างคุณไปหมดหมาจะเห่าแมวจะร้องรถจะติดนะไหนบอกจักรวาลใช้ได้ไหมวะคุณสงสัยทุกสิ่ง everything jingle bell ค่ะอ่าสงสัยมันทุกอย่างนะนี่ใช่เหรอวะนี่จักรวาลจัดเรียงแล้วเหรอวะไหนบอกได้ที่จอดรถไงวะไปไม่เห็นได้ที่จอดรถเลยสวัสดีค่ะ กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เลยถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะคุณต้องฝึกฝนการใช้เจ้ากฎของจักรวาลคุณต้องรู้ว่าจักรวาลเขารับคำสั่งด้วยอารมณ์และความรู้สึกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณส่งคลื่นส่งสัญญาณแห่งความสงสัยความเครียดการบ่นการน้อยเนื้อต่ำใจ การคาดหวัง จบค่ะจบค่ะยกเลิกทั้งหมดนะคะที่คุณปรารถนาคุณยกเลิกมันด้วยตัวคุณเองค่ะ เออฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณนะคะต้องทำคือคุณจงยิ้มนะไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะ ให้คุณนึกถึงกระจกค่ะเวลาคุณมองใครเนี่ยต่อให้เขาไม่ยิ้มให้คุณนะคะคุณจงภูมิใจว่าเฮ้ยฉันให้แล้วนะแล้วไม่ต้องมา หุบยิ้มเร็วมากไม่ต้องทำนะคะเราทำใช้ชีวิตให้เหมือนเราเป็นซูเปอร์สตาร์ค่ะเวลาเดินแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ friendly อ่ะเวลาคุณเดินปุ๊บคุณจะต้องเฉิดฉายเออเดินไปไหนคนนี่ปุ๊บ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 คุณต้องยิ้มให้เขาด้วยมิตรไมตรีจิตค่ะคุณเป็นคนทางคุณเป็นคนที่คนทั้งโลกเขารักคุณอ่ะแล้วเขาติดตามชีวิตคุณอ่ะคุณคือเซเลบอ่ะคุณต้องทำตัวแบบไหนอ่ะเออคุณต้องทำตัวแบบไหนยิ้มมันในทุกๆสิ่งค่ะสนุกร่าเริงใครๆก็ชอบคนสนุกใครๆก็ชอบคนมีความสุขอย่าไปบึ้งตึงอย่าไปสั่งอย่าไปใส่ภาษาให้คนรอบข้าง ผัวพี่นะน่ารำคาญน่ารำคาญจบข่าวค่ะไปบอกผัวน่ารำคาญตั้งโปรแกรมให้สามีเรียบร้อยบอกลูกดื้อดื้อเนี่ยไม่ยอมนอนนอนดึกดึกนั่นคุณตั้งโปรแกรมให้ลูกคุณอีกแล้วคุณก็โทษค่ะก็เพราะลูกพี่นี่แหละนอนไม่ได้เลยพี่ก็เลยไม่ได้ดูโค้ชเลยเอ้าไปนั่นอีกนะคะสงสัยมันทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวไปหมดนะคะแล้วก็โทษด้วยนะคนส่วนใหญ่ถ้าสงสัยรอบข้างปุ๊บจะโทษ หาคนผิดที่ไม่ใช่ตัวเรา โอเคไหม กฎหรือแก่นของการทำงานของเจ้ากฎของจักรวาลนะคะมีอยู่ข้อเดียวค่ะคือคุณต้องรู้สึกมีความสุขสนุกเออรู้สึกดีอิ่มเต็มเมื่อนั้นคุณจะได้ทุกสิ่งแบบ surprise amazing เอ่อ wonderful ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเพราะโค้ชใช้แบบนี้มาตลอดนะคะสองเดือนโค้ชเปลี่ยนแปลงแบบ ไม่ต้องมีแล้วค่ะคนเดิมนะไม่รู้จักแล้วคนคนนั้นคือใครไม่มีแล้วนะคนแบบนั้นน่ะไม่มีนะคะคุณรู้ไหมว่ากว่าโค้ชจะมาวันนี้นะ กว่าโค้ชจะมาวันนี้เหมือนไกลใช่ป่ะไม่ไกลเลยสองเดือนเองสองเดือนเองนะคะจากการฝึกฝนทุกวันทุกวันทุกทุกวันนะคะเหมือนในวันที่หนึ่งและวันที่ สิบสี่โค้ชทำยังไงโค้ชบอกคุณแบบนั้นบอกแบบหมดไส้หมดพุงตับไตไส้พุงให้คุณหมดเลยนะคะเออบอกทุกสิ่ง everything จริงกับเบลค่ะฝึกฝนนะอ่า ข้อสามนะคะเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่หลายๆคนนะต้องรู้นะคะว่าสิ่งที่คุณไม่ควรสงสัยเลย ถ้าคุณอยากจะใช้กฎของเขาคุณไม่ควรสงสัยนะคุณอยู่กับเจ้าบ้านที่ใจดีนะคะคือจักรวาลนะหรือพ่อของโค้ชเอง คุณนะคะข้อสามคือคุณไม่ควรอะไรรู้ไหมคะคุณไม่ควรจะสงสัยในจักรวาลค่ะว่ามีจริงหรือเปล่า ก็โค้ชไงคะหลักฐานตัวเป็นๆครูรุ้งไงคะก็หลักฐานตัวเป็นๆครูบัณฑิตอึ้งรังสีไงคะหลักฐานตัวเป็นๆโอ้โหหลักตัวหลักฐานตัวเป็นๆเยอะเต็มไปหมดค่ะคุณที่เขาออกมาเป็นจุดยืนยืนยันว่าเจ้ากฎจักรวาลเนี่ยมันมีจริงเออคนบุคคลสำคัญระดับโลกนะคะเขาร่วงรู้ความลับนี้ค่ะและ น่ายินดีมากกว่านั้นค่ะเราคือกลุ่มคน สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ได้เรียนรู้การใช้กฎของจักรวาลและเราอยู่ในโฟลว์เดียวกันค่ะเออตบมือให้ตัวเองด้วยนะวันนี้สิ่งที่คุณต้องรู้นะคะคือคุณอย่าสงสัยในจักรวาล สักนิดหนึ่งก็ไม่ควรนิดหนึ่งก็ไม่ควรอย่านะไปคาดหวังเฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้สิมันต้องได้อย่างนี้สิเมื่อไหร่ที่คุณพูดอย่างนี้ออกไป ไม่มานะคะยิ่งช้าใหญ่เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไว้ใจเออโอเคฉันคือสุดที่รักของจักรวาลฉันรู้อย่างแน่ชัดจักรวาลกำลังจัดมาให้ฉันเย่คุณเปลี่ยนเรื่องอย่างอื่นไปเลยค่ะสมมตินะคะว่าคุณตั้งเป้าหมายและคุณรู้แล้วล่ะว่าเป้าหมายเนี้ยมันใกล้จะสำเร็จแล้วแต่มันอีกนิดเดียวคุณจะมีความกังวลค่ะคุณจะปล่อยคลื่นของความกังวลออกมาค่ะกังวลน่ะเมื่อไหร่มันจะได้อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองคุณปล่อยคลื่นแบบนั้นออกไปคุณรู้ไหมยิ่งช้าจักรวาลจะตอนแรกจะวิ่งมาหาคุณปุ๊บต้องชะลอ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 เพราะคุณปล่อยคลื่นความกังวลไปสิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณนะเปลี่ยนไปทำเรื่องอื่นไปเลยนะมาดูโค้ดก็ได้ดูซ้ำๆดูบ่อยๆปล่อยวางเชื่อใจและให้พลังตัวเองว่าเราเนี่ยคือคนโปรดของจักรวาลเราคือสุดที่รักของจักรวาลไม่ว่าสิ่งใดนะคะที่คุณปรารถนาคุณจะสำเร็จได้แบบง่ายดายค่ะชีวิตคุณเติบโตมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านนะคะและมีความสุขเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเพราะคุณกำลังใช้กฎของจักรวาลที่เขารักคุณสุดๆอยู่นั่นเองโอเคไหม นะสามคอนเทนต์นะคะวันนี้ที่โค้ชให้คุณไปนะว่าไอ้เจ้าสามสงสัยเนี่ยอย่าสงสัยอย่าเด็ดขาดโอเคไหมคะถ้าคุณสงสัยเมื่อไหร่ห่างไกลความสำเร็จเออความสำเร็จทุกอย่างที่คุณอยากได้มันจะง่ายถ้าคุณหยุดสงสัยและคุณใช้ความเชื่อใจคุณทำมันด้วยหัวใจแห่งความสุขและความสนุกค่ะอย่าให้อารมณ์เศร้าหมองอารมณ์เครียดอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์สปื๊ดสปาร์ตเมนมาอะไรก็ตามไวทองทุกสิ่ง everything jingle bell อย่าให้อารมณ์มาอยู่เหนือคุณค่ะคุณจงเป็นนายเหนืออารมณ์ทั้งปวงค่ะคุณจงมองเห็นค่ะว่านี่เนาะกำลังหงุดหงิดเนาะรู้ตัวนะอย่าอย่าอย่าเชียร์อย่ามาพิสูจน์ฉันเชียร์เพราะว่าฉันเนี่ยเชื่อใจในจักรวาลหนึ่งคือสงสัยในตัวเองค่ะอย่าสงสัยเลิกได้แล้วจะสงสัยตัวเองไปถึงไหนคุณทำถูกแล้วค่ะไม่งั้นคุณคงไม่ได้มาฟังโค้ชอยู่ตรงนี้หรอกค่ะคุณทำถูกแล้วค่ะแต่คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณต้องเพิ่มอะไรคุณจะประเมินตัวคุณได้ค่ะว่าคุณต้องเพิ่มจุดไหนอีกค่ะคุณ เขาเรียกว่าชีวิตคุณดีได้อีกเหมือนกันค่ะวันนี้คุณเรียนรู้แล้วคุณก็ดีได้อีกเช่นกันโอเคไหมอ่า อ่ะ ข้อสองค่ะอย่าสงสัยนะอย่าสงสัยในสิ่งรอบข้างนะคะทุกๆสิ่งทุกๆอย่างรอบข้างคุณจักรวาลเขาส่งมาพิสูจน์ค่ะว่าคุณคู่ควรนะจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ที่ใช้กฎของเขาหรือเปล่าเราจะไม่ใช่คนธรรมดาค่ะแล้วเราก็ไม่ใช่ชยามิตรชัยค่ะแต่เรานะคะคือ luxury ของจักรวาลค่ะเราคือคนที่นะพิเศษสุดๆของจักรวาลเราคือสุดที่รักของจักรวาลค่ะอ่าข้อสามนะคะอ่าข้อสามค่ะ อย่าสงสัยในจักรวาลคุณอย่าสงสัยในเจ้าบ้านค่ะที่เขามีอยู่จริงเจ้าจักรวาลเนี่ยเขามีอยู่จริงคนสำเร็จระดับประเทศหรือระดับโลกเขาร่วงรู้ความลับนี้คนที่เขามีเงินและมีความสุขอ่ะเขารู้ความลับนี้เพราะเขารู้นะคะว่าจักรวาลมันมีจริงเออนะคะโอเคไหมทุกคนกี่โมงแล้ว โอเคโค้ชอดกินไอติมเลย <laughs> แต่โค้ชก็มีความสุขมากค่ะโอเคนะโอเคนะข้อสามนะคือคุณจงเชื่อใจในจักรวาลคุณเอาวิธีโค้ชไปฟังไปทำตามนะบางคนนะคะ break through หรือ pop up เฮ้ย วันนี้แหละฉันได้จากโค้ชล้านเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกแบบนั้นคุณกำลังหลุดค่ะหลุดออกจากกรอบเดิมๆของคุณค่ะคุณกำลังจะเป็นนิวค่ะคนใหม่นะคะที่คุณนะมีจักรวาลหนุนหลังคุณไม่ว่าคุณเดินไปไหนจักรวาลจะคอยโอบล้อมคุณเหมือนบอดี้การ์ดเลยค่ะนะคุณจงนะคะกลับไปย้อนฟังคลิปโค้ชนะให้ครบทั้งสิบสี่วันนะคะใครก็ตามนะคะที่ดูคลิปโค้ชถึงวันนี้นะโค้ชมั่นใจนะว่าคุณอย่างน้อยคุณได้ความสุขกลับไปความสำเร็จในหน้าที่การงานเหรอคะมันเป็นเรื่องเล็กนะที่คุณจะได้จากโค้ชนะคะเงินเหรอคะโค้ชบอกเลยว่ามันมากมายมหาศาลค่ะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้หรือความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณจะได้กลับคืนมาเป็นร้อยเป็นล้านเท่านะคะจากการที่คุณเชื่อและปฏิบัติตามคำแนะนำที่โค้ชแนะนำให้นะคะเพราะสิ่งที่โค้ชบอกคุณมันเป็นเทคนิคที่โค้ชใช้จริงและย่นย่อมาอธิบายให้คุณฟังแบบง่ายๆและเอาไปใช้ได้ทันทีโอเคไหมคะ โอเคไหมโอเคไหม โอเคนะโอเคนะจบข่าวจบแล้วนะคะโอเคนะโค้ชรักทุกคนนะคะแล้วก็ โค้ชรู้ว่าคุณรู้ว่าโค้ชรักคุณแล้วโค้ชก็รู้ว่าคุณรักโค้ชเหมือนกัน โค้ชรักคุณนะขอบคุณทุกคนนะคะนะวันนี้เปิดแคนนอนไม่ได้เปิด Jingle Bell แทนนะอยู่ร้านสเวนเซ่น <laughs> ยิ้ม มีความสุข บอกตัวเองเลยว่าคุณแม่งโคตรโชคดีเออ ไปแล้วขอบคุณมากค่ะ